โอ้ยวันนี้ท่าทางจะคลื่นไม่แรงอะเนี่ย บางแสนนะครับนี่ นั่งที่ร้านกันแล้วนะครับไม่ติดแมสด้วย ดูครับผมไหนตู้เออว่ะ นี่นะครับโหเป็นไงครับชิวๆชิวๆ เหมือนกับว่า ไม่มีเหตุการณ์โควิดนะครับนี่ วัยรุ่นก็ประมาณนี้นะครับสมัยใครเป็นวัยรุ่นก็รู้ๆกันอยู่ ก็คึกคักเลยครับผมนี่ห้ามกันไม่ได้ห้ามกันไม่ได้ อย่ามาห้ามฉันนะฉันจะออกมานี่ ฉันจะออกมานะอย่าห้ามฉันนะ นี่ บางคนก็ติดแมสนะบางคนก็ไม่ติดแมส
ขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใจเคารพกัน มือขวาใจเคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือ
ก็
ยื่นซ้ายออกมา
ถ้าเรามาเราก็ควรห่างๆกันแค่นั้นน่ะแล้วก็อย่าไปเข้าใกล้ใคร มาก็ต้อง save ตัวเองเนาะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหมาแล้วก็มาจับกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะ อันนี้ผมคิดนะ นี่ รถไม่ค่อยเยอะนะที่ตรงนี้หาดวอนภานะ นี่อันนี้ก็มาตั้งซุ้มกันเลยเนี่ย ตั้งซุ้ม ตรงนี้ห้องน้ำ5 บาทนะ นี่นะโอ้โห นี่เป็นไงชิวๆชิวๆชิวชิว ยืนนั่งกันชิวๆเลย มีทั้งติดแมสบ้างแล้วก็ไม่ติดแมสมานี่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม นี่เปิดท้ายเปิดท้าย เปิดท้ายมากินได้นะที่บางแสนน่าจะไม่เหมือนที่กรุงเทพเพราะกรุงเทพนี่ น่าจะอันตรายกว่าที่นี่นะ เนี่ยร้านเขาเปิดปกติเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นหน่อยว่าหาดลักษณะ เป็นยังไงดูตรง นี้หาดวอนภาอยู่นะยังเป็นวอนภาอยู่ อันนี้ก็ โมจิโมจินะ โมจิอุจิอุจิโมจิโมจิก็จะขาวๆหน่อย ตอนนี้ก็วัยรุ่นก็บางๆลงมาหน่อย นี่โมจิโมจิเป็นแบบโบสถ์คริสต์ โมจิโมจิ เป็นโบสถ์คริสต์ นี่ก็เป็นวัยรุ่นนะนี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่น อันนี้ก็ให้เช่านะตรงเนี้ย เนี่ยให้เช่านะ นี่จริงๆผมอยากเช่านะตรงเนี้ย เปิดเป็นแบบเลกเก้เนี่ยโอ้โหน่าทางจะ work มากเลยบ้านนี้ได้ด้วย เลกเก้ฮิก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 ไง เนี่ยหมูกระทะเนี่ย นี่กินหมูกระทะกันเนี่ย ปกตินะหมูกระทะ นี่หมูกระทะปกติ ชิวๆชิวๆเนี่ยชิวๆเพราะว่าที่นี่เขาอาจจะ
ยิ้มด้วยเวลาจับมือ
อาจจะโอ้ยตรงนี้เฮ้ยเขาตั้งเต็นท์ว่ะ
ยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน
งานเข้าแล้ว นี่ไง เต็นท์มาแล้ว เฮ้ย รอ วันนี้เหรอนี่ไง เรียบร้อยแล้วตั้งเต็นท์แล้ววันนี้ ตั้งเต็นท์นะครับเราจะไม่สามารถที่จะเอารถเสียบลงไปได้แล้วนะครับเพราะว่า เขามีการตั้ง เจ้าที่เขามาแล้วนะครับวันนี้โอ้โหเขาตั้งเต็นท์ได้ยังไงครับอย่างนี้ผมไม่เอาด้วยคนนะครับลงไป แล้วนั่งงี้ผมว่าไม่น่าจะ work นะครับ เนี่ยโอ้โห ตอนนี้เราก็มาถึงบางแสนแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูจากการที่เดินทางมา ตอนนี้ก็เต็นท์ก็เริ่มมีการตั้งนะครับแต่ก็ยังตั้งไม่เต็มนะครับ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน
แล้วคนที่มาก็
มือขวาใจเคารพกัน
มีติดแมสมั่งแล้วก็ไม่ติดแมสมั่งนะครับ
มือขวาใจเคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ
เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้มาดูข้างล่างนะ ข้างล่างก็จะมีขยะเหมือนเดิมนะ
จับมือนี่หมายถึงมิตรมัญญาคติที่ควรยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะเราคือ่ลูกเสือด้วยกัน
เดี๋ยวจะมาดูกลุ่มวัยรุ่นกัน กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่ม TikTok นะ นี กลุ่ม TikTok กลุ่ม TikTok ชัดๆแน่นอนกลุ่ม TikTok คนก็ เยอะพอสมควรเลยนะตามหาด แล้วก็ขยะก็เยอะ นี่พารามอเตอร์กำลังจะมานะนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายพารามอเตอร์ให้ดูนะ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่น
นี่มาใกล้ขึ้นแล้วนะครับ